ติดตามตอนสองพี่น้อง ตามตอนสองเด้อ
อีกนิดนึงอ้าวคือสิเต็มแล้ว เต็มบอกก็เอาจนเพียดจนเพียดเออเพียดเอามาใส่มานี่นี่ เอาอันนี้ได้จับนี่จังหน่อย ยกแส้นคำกันนะยกยกใจตัวคำกันพี่หนอ แต่ว่ามันจะได้อยู่แต่ว่าไม่ได้จับ นี่ถังที่สองแล้วพี่น้องถังที่สองแล้วเอาใส่หมองคำเลย ตัวนี้ใส่หมองคำได้ ตัวนั้นมันเอ็นพี่น้องมันเอ็น ต้องเอาตัวนี้ไปโอ้ ใส่หมองคำเออเออเออน่ะบ่ได้จับซ้ำ นี่ที่ก็ได้เด้อเราบ่ได้จับ แต่ว่าถังไก่ที่ปัญหาคือถังไก่ ไปอยู่ไปอีกเนาะ เต็มเลยถังหนึ่งเอาว่าปิดถังนี้ไว้ ถังนี้ถังที่สองถังที่สอง หม้อแบตลูกเดียว ชาร์จเต็มเต็ม เต็มบอกกอกเลย เอาแม่น้องฝามันบ่ได้นี่บ่แม่นนี่น่ะนะบ่แม่นเอาอีกทางหนึ่งเออทางหนึ่งบ่ เอาเออทางนี้ลงบ่แม่นบ่เอาทางเปียงทาง มันถือทางบ่เนาะบัดนี้เออ เออนี่ว่าผู้เออนี่นี่ เอามันก็ยังบ่ได้กันเนาะบาดนี้
ฝามันจังได
มันงาออกว่ะน้ำเต็มไม่ได้งาออก <laughs> มันแม่นฝามันเอาฝาไหมกันนะ
แม่นอยู่ดิ
เอาฝามาอีกฝาหนึ่ง ทดสอบกันนะฮะ ว่ามันงาออกกับมันได้บ่ใส่บ่ได้บ่
เบี้ยววะ
เออนี่เอามึง ห้ามบ่แม่นฝามัน เออนั่นบ่แม่นนี่แย่บ่แม่นฝามันพี่น้อง <laughs> บ่แม่นฝามัน โอ้มีแนวล็อกความ โอ้บ่แม่นฝามันมันก็ล็อกบ่ได้เนาะพี่น้อง นี่อ่านี่ถังที่สองถังที่สอง อ่าล็อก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 ถือว่านี่บ่ล่ะถือกันบ่ล่ะ จึกเฮ้ยมันบ่เข้าล็อกเองเออเอาเรียบร้อยเอาเรื่องหลวมแท้ ถือกันบ่เนาะมันหลวมบ่นี่บ่ถือล็อกมันหลวม มันต้องฝานี่นี่ เออนี่คือเอามันเออ เอา เออนี่นั่น
นี่ก็ล้มน้อย
อันนี้ก็หลวมจักหน่อยนึง ถือกันบ่เนาะ ซื้อคนละใส่คือว่าล่ะเอาไหม อีกใจน้อยก็เต็มบ่นี่
ตรงนี้จะล้มคน
หลวมครับว่ะ พอดี เอาไหม หลวมอ๋อหลวมกันนั่นละ
อันนั้นหันหลัง
มันหันมาถึงแล้ว อีกนิดนึงพี่น้องมันมีการไม่มีการตัดต่อ ดูเต็มๆเลย ต้องเอาผงปุ๋ยห้องน้ำบ่พี่น้องมันจังขิด มันหลวมตึงดึงตึงดึง ปกติมันขิดเลยเนาะ
มาทางที่ก็ได้ตัว
เอาไปทางคุณเด้อ เกี่ยวออก
อืม
เอาหน่ะโอ้นี่ ถังที่สองกำลังจะเต็มแล้วพี่น้องถังที่สองกำลังจะเต็มแล้ว ใช้เวลาสมควรอยู่พี่น้อง ตามมึงละตามมึงละพี่น้องตามมึงตามมึง ด้วยปั๊ม หม้อแบตลูกเดียว หม้อแบตเก่ามันปะหม้อแบตเก่ามันปะหม้อแบตเก่าพะนะ
บ่เวทมือสอง
หม้อแบตมือสอง นี่หม้อแบตมือสองเอามาใส่ประโยชน์มันจะได้น้ำเต็มปะ มาใส่ถังนี้ก่อน จะได้ปะ
ใช่
ใส่ก็กล้องตัวนั้นลงถอยกลับไป เอาไปพุ่นถังพุ่นก่อน ถังนี้สุดท้ายก็ได้ โอ้มันได้หลายดีเนาะหม้อแบตลูกเดียวเนาะ คนมีจานมาบ่ได้น้ำ <laughs> อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่าใส่เวลาเท่าไรบ่ได้ตั้งนาฬิกาไปพี่น้องเอาไปตั้งนาฬิกา
โอ้โห
ตั้งนาฬิกาไปถังนั่น
ละเอียดครับเดี๋ยว
อ่าไปตั้งนาฬิกาใส่ถังนั่นเนาะมาตั้งถังมันเขาซีกันเอาไป
เดี๋ยว ตั้งใส่หอดนาฬิกาวันนี้
อ่าไปตั้งนาฬิกา อันนี้ก็ มันดีจากหน้าที่มันดี มันที่เต็มมันต่อไป ว้าเต็มเต็มเต็มอีกนิดนึงเอาบอกกอกเลย อีกน้อยนึง เอามันเต็มบอกกอกรถ
หล่นแท้ๆเดี๋ยวติ
อ่ะเต็มแล้วเอาถังนั้นก็ใส่เวลา เอามึงเด้อมันสิได้เอาบ่ต้องนี่บ่ต้องตั้งเอามึงนี่อันนี้ สามสิบหกนี่พี่น้องอืมสามสิบหก สามสิบเจ็ดแล้ว มันใส่จักนาที
ตั้งเหตุเต็มถัง
อืมอืมสามสิบสามสิบหก จากสามสิบหกมันสิได้จักนาที ถังเดียวกันนี่มันสิใส่จักนาที สามสิบหก ได้เต็มบอกกอกเลยนี่เต็มสามถัง นี่ถังที่สี่ถังสุดท้ายหม้อแบตลูกเดียว จากสามสิบหก ตอนนี้สามสิบเจ็ดอยู่พี่น้องสามสิบเจ็ด สามหกสามเจ็ดนาทีหนึ่งบ่แม่นบ่ ฮะ
ฮะ
วินาทีหนึ่งบ่
อะไร
สามสิบหกสามสิบเจ็ด
นาทีหนึ่ง
นาทีหนึ่งแล้ว จากสามสิบหกนี่ว่าได้สามสี่สามเจ็ดว่าท่านเบิดอยู่ ถังทอๆกัน
นาที
ได้หนึ่งนาที
ผ่านไป
สามสิบแปดหนึ่งนาทีผ่านไป
สองนาที
หนึ่งนาทีสองนาทีแล้ว สามสิบแปดจากสามสิบหกมาสามสิบแปดแล้ว
สองนาทีผ่านไป
มันดีใกล้ไป สองนาทีผ่านไป นั่น ด้วยหม้อแบตลูกเดียว แบตเตอรี่ ปั๊มสิบสองโวลต์ เนาะ มันจะได้น้ำ พ่อครบสี่ถังบ่ บ่ต้องเอาแผงไปน้ำเนาะพอยหนอเนาะบ่ต้องเอาแผงมาน้ำเลยเอาแตหม้อแบตพ่อว่าได้ชาร์จเต็มๆนี่สี่ถังนี่เต็ม สี่ถังนี่เต็มบอกกอก นี่สิเต็มมัน สามสิบแปดอยู่พี่น้องสามสิบหกแล้วมาสามสิบแปดแล้ว
แสดงว่า สี่นาทีเต็ม
สี่เห็นปะสี่นาที สี่นาทีต่อถังนะ
แล่นหรอบ่ แล่นหรอบ่ โอ้เข้า
สามสิบแปดอยู่เออสามเก้าแล้วนี่ ใกล้ไป
สามสามนาทีแล้ว
สามนาทีแล้วถังนี้ได้สามนาทีแล้ว
สี่ห้านาที
ห้านาทีเต็มบอกก่อน
กาวะ
กาวา <laughs> กาวา <laughs> มึงเอามึงเอาพี่น้องมึงเอาโอ้ เครื่องถังสี่หาพุ่นเอาคิดว่าเฮ้ยเด็กเครื่องหนึ่ง ปั๊มนี่หน่อยเนาะปั๊มปั๊มเท่าไรท่อเท่าไรท่อหกท่อหก
ต่อสี่ ต่อสี่
สี่หุ่นบ่
ก็เดือนก็ปานละ
ท่อเดินว่าปลานี่มันท่อท่อสี่หุ่น
สี่หุ่นสี่หุ่น
ท่อสี่หุ่นพี่น้อง อันนี้เอาไว้เนี่ยอันนี้อันนี้เอาลงได้ดอกย่นนั่นถอยนี่ถอยกลับขึ้น สามสิบเก้าแล้วสามสิบเก้าแล้ว สามสิบหกสตาร์ทสามสิบหก สามสิบเก้า
สามนาที
สามนาทีกว่าแล้ว ได้น้ำพ่อสี่ถังบ่ อ๋อแบตลูกเดียว ไฟยังแห้งอยู่เนาะเนาะ ไฟยังแห้งอยู่อืม ไฟยังแห้งอยู่น้ำก็ไหลดีอยู่
น้ำว่านได้เครื่องมืออยู่แล้วหดสวน
เนี่ยเนี่ย
เอาลงไปหดสวน
เนี่ยสี่ถังเนี่ย
บ่อนแบดลูกหนึ่ง
เด้หดสวนได้อ่าแบตลูกหนึ่งหดสวนได้พี่น้อง
เครื่องมือตัวนี้
เครื่องมือได้ขันชาติเต็มๆเนาะอ๋อมันก็ได้ได้อยู่เด้เนาะ โอ้จริงมันก็คุ้มเลยตัวนี้เอ้า อืม เดี๋ยวเดี๋ยวรถไถมาล้างอยู่ดอก หอบหมอแบตมาเลยสิเด้ จอดใส่ว่าจอดนี่วะโอ้มันต้องใส่สายยางเนาะ เอา พี วี ซี มาแล้วต่อใส่
พอแล้วอันนี้แล้วมาตอนนี่
เออตัวนั้นต่อนี่ไปเออเออ
มาตอน
เอารถไถมาล้าง
นั่นขอต้อย สายขอต้อยน้ำมัน
เออนั่นละเอาสายนั่นละว่าไงเอาสายแข็งมาใส่จักหน่อยสายคอขอต่อไปเลย
เอา ปืนยิงน้ำมายิงรถกัน
โอ้ยโอ้ยมู่นั่นเนาะโอ้ยมู่นั่นบ่ได้ซื้อดอก
เอามาใส่อันนี้
อืมว่ามู่นั่นน่ะมู่อัน
บังเดียกฝรั่งเขามาล่อขาย
มันแมนอยู่มันใส่หม้อแบตมันใส่ไฟฟ้า
บ่ อันใส่น้ำอันนี้ล่ะ
เออบักย้อนลงไงน่ะบักใส่หม้อแบตบ่
บ่บ่ได้ใส่หยัง
ใส่หัวเนี่ย
เออใส่อันอันนี้แต่ปั้นขึ้นมาแล้วเอาแค่เอาปืนมาฉีดแล้วมันแห้ง
อ่า อ่ะสี่สิบเอ็ดแล้วพี่น้องสี่สิบเอ็ดแล้วสามสิบแปดสี่สิบเอ็ดเป็นจักนาทีพอเนาะ สามสิบหก สี่สิบเอ็ดแล้ว เป็นสี่หานาที
เออ หานาทีพอดีเต็ม
ห้านาทีพอดีสี่หานาทีห้านาทีเต็มถังนี่พี่น้อง เต็มสามถังนี่ห้านาทีแต่ละถังห้านาทีเอาวันนี้ถังสุดท้าย เอาถังสุดท้ายนี่ก็สี่สิบเอ็ดเนี่ยสตาร์ทสี่สิบเอ็ดนี่ใส่เท่าไร นี่สี่สิบเอ็ด ย่นปีกใหญ่มันเพียดคักเลย โอ้น้ำดดน้ำงามพี่น้องน้ำงามน้ำใสดีน้ำบ่อพี่น้องบ่อโครงการ วงการ อ่ะเดี๋ยวไปมึงมองน้ำขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่น้องนี่ละน้ำมาน้ำมา หมอแบดลูกเดียวถังที่สี่ถังสุดท้าย ปั๊มจุ่มปั๊มแช่แล้วพี่น้องนี่ อ่าอยู่ในน้ำพี่น้อง น้ำงามดีนะหมอแบดเห็นเห็นนะพี่น้องขีบอยู่นะเห็นไหมแมง แมง ท่อหัก เอาขอต่อใส่เลย
เอาบ่แล้ว
เอาขอต่อเฮ้ยมันถึงอยู่
ดึงขึ้นมาด้วยเอาย่อขึ้นมาไปกัน
เนี่ย ถังหลุดพี่น้องถังหลุด ถังหลุดถังหลุดน้ำไหลออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงเดี๋ยวบ่ได้ ถึงแล้วนี่ เออถึงอยู่พี่น้องถึงอยู่ ขาดเลย โอ้โอ้โอ้ ฟังสามมันลื่น
ทอดตากแดดมันกรอบ
อืมท่อตากแดดมันกรอบโอ้พอดีนะ
ห่อหลายหรอ
มึงเอาพี่น้องมึงเอาถังที่สี่ ถังที่สี่ นี่หมอแบตลูกเดียวเด้อพี่น้องหมอแบตมือสอง ต่อสายเห็นเห็นนะพี่น้องบ่มีการใส่ไฟฟ้าแถวนี้เสาไฟบ่มีเด้อพี่น้องเสาไฟบ่มี หมอแบตลูกเดียว มันทำงาน ปั๊มนี่บ่ให้เอาลงถึงดินเด้อพี่น้องห่างจากดิน สมควรนะไปสมควรกะเอา ต้องให้ถึก นี่จังหน่อย ต้องห่างจากดินจัก ศอกหนึ่งฮือ เท่าใดก็ดีอะมาต้องให้ว่าให้มันเอาดินขึ้นน้ำ ซุมือนี่สูบน้ำบ่หาแต่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ หม้อแบตตัวนี้นี่ วัน ปีหกห้าพอดีพี่น้องหม้อแบตลูกนี่เพิ่นเขียนไว้ปีหกห้า หกห้านี่เบิดอายุเฮาซื้อ ปีนี้ก็หกแปดแล้ว แสดงหม้อเก่าลูกนี่หม้อเก่า หม้อแบตรถบ่พ่อเนาะ หม้อแบตรถเก่าอ่ะ หม้อเจ้าอ่ะหม้อซื้อหม้อสองวะนี่
บ่ลึกแบตรถกัน พ่อแหลม
อ๋อหม้อแบตรถพ่อแหลม
หมอแบตเก่า
หม้อแบตเก่าปีหกห้าอันนี้ก็ปีหกแปดแล้ว อ่ะมึงกันยาวๆพี่น้องมึงกันยาวๆหาจังไดนี่อาจจะตัดเป็นสองคลิปพี่น้อง
ไปซื้อไม้เพิ่นเลยให้อันนี้มา
มันก็ดีพ้นแล้วนี่ ปีหกห้านี่ก็หกแปดใส่ลงไป หม้อแบตรถปิกอัพ เพิ่นถอดออก ใกล้เต็มไป มองหันสตาร์ทสี่สิบเอ็ดอันนี้สี่สิบสี่แล้ว
สี่นาทีกับสิหานาทีคือกันนี่ละ
เต้แสดงว่าถังสูสีกันเนาะ ถังสูสีกันโอ้ได้น้ำได้น้ำ ได้น้ำพี่น้องได้น้ำ ได้น้ำเด้อได้น้ำได้น้ำอ้าวสิเต็มแล้วตัวนี่ โอ้สิเต็มแล้วนี่
สี่สิบเอ็ดหอดสี่สิบห้าก็สิหานาทีพอดีกัน
สี่สิบเอ็ดหอดสี่สิบ อันนี้สี่สี่ หานาทีพอดีทอกันสามที่ถังนี่ทอกัน ถังละหานาทีเนาะตีไปเลย
แม่น
แบตยังแสดงว่าใช้ได้อีกสองถังหมดเลยเนาะ
ได้แล้วเนาะ
อืม
มันได้หลายกว่านั้นพุ่นแล้ว
โอ้สบายเลย <laughs> ใช้ได้หลาย
เอาไปวัดเบิ่งติล่ะ เรามีนะเอาวัดแนววัดมาบ่
บ่ได้เอามานำบ่ได้เอามานำ
มันสิเบิดหลายทำใด
อืม หมอแบตลูกเดียว น้ำสี่สิเต็มแล้ว สี่สิบห้า ถังนี้สิใหญ่กว่าน้อยมูน้อยหนึ่งเนาะ โอเคเอาถิ่มลงเลย
มันหักทิ่มมันแล้วกัน
งั้นมันถิ่มมาหน่อยก็ดีทอเข้ากันนะโอ้ใส่ถังน้อยวะนี่ เอาใส่ถังหน่อยตั้งหัก ใส่ถังหน่อยตั้งหักเด้อนั่นน้ำใส่ เอาไปมันสาใจเลย <laughs> มาแต่ละเทีย
ไปบาทลงไปปิดให้ไฟโอ้ลงไปอันถอดอันนั้นให้ไฟ
เออเออเดี๋ยวไปถอดมาแบตให้เพิ่นพี่น้องท่านนั่นบอกเด้อ หน้าพ่อ หาพ่อก็บอกก็สิได้ปิดหมอแบตนะพี่น้อง มันสิเต็มแล้ว ที่ไปเอาน้ำไปใส่นี่ พอหาแต่ ตักดอกพี่น้องใส่ปั๊มนิ้วนี่เลย ปั๊มนี่จุ่มลงสา น้ำมันก็ขึ้นมาเอง ไหลเข้าใส่รถเต็มไป บอกเด้อ อ่ะถอดปลั๊กให้เพื่อนนะพี่น้อง ฮะ ถอดป่ะ อ้าวพอแล้วไฟยังมีอยู่เด้อพี่น้องไฟห้องปึ๊บปึ๊บอ่าเรียบร้อย เรียบร้อยเก็บอุปกรณ์ ก็คือจบ อ่ะ นี่นะพี่น้องปั๊มแช่ ซื้อประมาณสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อย ก็ได้ผลนะพี่น้องใส่แผงโซลาร์เซลล์ก็ได้ อ่ะก็ฝากก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปเด้อ สวัสดีครับ